สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมบอยทูแมนนะวันนี้ผมจะมาแนะนำยาเก็บหญ้านะครับ ใบแคบนะฮะลิเกดอกขาวกระดูกไก่นะครับตอนนี้ทูแมนเนจเรามียาอยู่สองตัวที่ค่อนข้างติดตลาดมากนะเกษตรกรเนี่ยสั่ง ไปฉีดเนี่ยสั่งผ่านออนไลน์กันเยอะร้านค้าก็ สั่งเข้าไปขายเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับร้านค้าที่กำลังมองหานะครับยาเก็บดอกขาวลิเกกระดูกไก่นะฮะตัวที่เอาไปขายแล้วเนี่ย สามารถการันตีกับ เก <coughs> ษตรกรได้นะฮะ ผมมีอยู่สองตัวนะครับ รวมนิดหน่อยนะฮะตัวที่หนึ่งคือตัวควินทองนะฮะหรือสามัญคือ quinclorac เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นแบบ ดับเบิลยู จี นะฮะ หนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะฮะตัวนี้นะฮะอีกตัวหนึ่งคือ ไว ซี แอล นะครับ ไซฮาโลฟอปนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะขวดหนึ่งลิตรนะครับตัวนี้เนี่ยใช้คู่กันเลยนะพี่ฉีดเก็บนะฮะถ้าข้าวสักสามสิบวันขึ้นไปถึงสี่สิบวันเนี่ย หนึ่งชุดนะฮะผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตร นะฮะฉีดที่ฉีดจี้ฉีดซ้ำได้นะพี่ข้าวไม่แดงนะตัวนี้นะนะฮะหรือถ้าข้าวไม่เกินนะครับสามสิบวันอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้าวันเนี่ยแล้วไปใช้ยาเก็บเนี่ย ชุดเนี้ย ชุดละหนึ่งถังสองลิตรนะฮะ หรือบวกยาคุมนะครับหนึ่งกล่องควินคอแรกควินทองหนึ่งกล่องก็คือสองถัง ไว ซี แอล สองถังนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเอ่อเขาเรียกว่าช่วยเสริมประสิทธิภาพในการ คุมค่า หญ้าได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับอยากเอาไปลองขายไปลองทำตลาดดูนะฮะเดี๋ยวพี่ทักไลน์หาผมนะฮะกินไลน์หาผมเลยนะฮะเดี๋ยวคุยเรื่องราคาส่งเรื่องอะไรตรงรายการกันนะครับก็เดี๋ยวผมฝาก ไว้สองตัวนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีสินค้าตัวไหนมารีวิวหรือมาเสนออีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปอีกทีนะครับพี่ ขอบคุณมากครับ